คุณผู้ชมทราบกันหรือเปล่าครับว่าประเทศไทยนั้นเรามีมุกน้ำจืดอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับแต่ที่ไม่ค่อยถูกนิยมที่จะเลี้ยงกันมากนักก็เป็นเพราะว่าติดปัญหาในเรื่องของวิธีการเลี้ยงนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นักวิจัยทางด้านการเกษตรไทยของเรานั้นพยายามที่จะพัฒนาการผลิตมุกน้ำจืดให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับระดับโลกและก็สร้างรายได้ให้กับคนไทยได้อีกด้วยนะครับเราไปติดตามผลงานวิจัยดังกล่าวกันเลยครับ
ในรอบนี้งานวิจัยของเรานะคะ เราจะมีในหลายแบบเริ่มตั้งแต่เรื่องของตัวลูกหอย เราพัฒนาการเลี้ยง เราต้องหาแหล่งที่มีสภาพที่เหมาะสมว่าจุดไหนเนี่ยถึงจะมีความเหมาะสมที่จะเลี้ยงมุกให้ได้คุณภาพ มีปริมาณเพียงพอเพื่อรองรับกับการที่จะพัฒนาในเรื่องของนำมาทำในเชิงธุรกิจ ตัวไข่มุกน้ำจืดที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะถ้าดูคุณสมบัติเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือเราจะสามารถสร้างมุกที่มีสีที่หลากหลาย แล้วก็ตอนนี้ที่เราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของรูปร่าง เราต้องการพัฒนาให้มีรูปร่างที่กลมขึ้น แล้วก็ความแวววาวเพิ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นโครงการ เราจะมีอาชีพก็คือเราเน้นว่าจะมีอาชีพใหม่ให้กับเกษตรกรในเรื่องของการผลิตไข่มุก เป็นอาชีพทางเลือกอีกอีกอาชีพหนึ่งให้กับเกษตรกรที่ในประเทศไทย
เห็นพัฒนาการการเพาะพันธุ์มุกน้ำจืดของนักวิจัยไทยแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณไปทางสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรของไทยอีกด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนนักวิจัยไทยแบบนี้แหละครับและคุณจะรู้แหละครับว่าการเกษตรไทยนั้นสามารถก้าวได้ไกลกว่าที่คุณคิดสวัสดีครับ
การผลิตมุกน้ำจืด นักวิจัยมุ่งพัฒนาเพิ่มเติมคุณสมบัติในด้านใด ติดตามคำถามและรายการได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก เกษตรก้าวไกล